ผมเคยเกือบเลิกเล่นฟุตบอลไปในวันที่เสียแม่ นี่คือคำพูดของเจาคันเซโลกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเขา หากโลกลูกหนังคือละครเรื่องหนึ่ง นักฟุตบอลก็คงไม่ต่างอะไรกับตัวละครที่ล้วนมีเรื่องราวเบื้องหน้าและเบื้องหลังของตัวเอง และเจาคันเซโลก็เช่นกันค่ะ แข้งที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเป็นนักเตะอาชีพ แต่ก็เคยต้องเกือบแขวนสตั๊ดไปตอนที่คุณแม่ของเขาเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา ในวันนี้เขาได้สู้ต่อโดยมีคุณแม่เป็นแรงผลักดันสำคัญ ในคลิปนี้พวกเราจ่าฝูงจะมาเล่าเรื่องราวของเจาคันเซโลให้ทุกคนฟังกันค่ะ เจาคันเซโลเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 8 ขวบในอะคาเดมี่บ้านเกิดของเขา โดยมีฟิโลเมนาคุณแม่ของเขาคอยดูอยู่ไม่ห่าง ในปี 2017 เบนฟิก้าได้ดึงตัวเด็กมากพรสวรรค์คนนี้ไปฝึกฝีเท้า เขาเป็นเด็กที่สามารถเล่นได้ดีทั้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา จึงสามารถสร้างความประทับใจให้โค้ชอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งในปี 2013 เบนฟิก้าได้เตรียมที่จะดันเขาให้ได้ขึ้นไปเล่นในทีมชุดใหญ่ แต่เหตุการณ์สุดสะเทือนใจก็ได้เกิดขึ้น ทุกอย่างในชีวิตเด็กหนุ่มวัย 19 ปีเหมือนได้วูบดับลงคุณแม่ผู้อยู่เคียงข้างเขามาตลอดได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุ กลางดึกของเดือนมกราคม เจาและเปโดร กันเซโลน้องชายของเขากำลังหลับไหลอยู่บนรถที่มีคุณแม่เป็นคนขับ หลังจากที่ไปส่งโจเซฟคุณพ่อของพวกเขาที่สนามบินลิสบอน ทั้ง 3 คนมุ่งหน้ากลับบ้าน รถคันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบนมอเตอร์เวย์ เจาคันเซโลและน้องชายบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่คุณแม่ของเขานั้นจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ในเหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งนี้ชีวิตทั้งในและนอกสนามของเขามันเสียหลักไปหมด ทุกอย่างมันกระทันหัน คันเซโลใช้ชีวิตอยู่บนความโศกเศร้ากว่า 2 เดือน เป็นเวลา 2 เดือนที่เขาไม่ได้มาที่สนามซ้อม มันยากที่จะทำใจเมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่เขารักที่สุดไม่ได้อยู่รอดูความสำเร็จของเขาแล้ว แน่นอนว่าเขาจำเป็นต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้ง คุณแม่คงไม่ได้ต้องการให้เขาจมอยู่กับความเศร้าแบบนี้ จนไม่ได้เดินตามความฝันต่อไป ปีต่อมาเจาคันเซโลได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับเบนฟิก้า ความตั้งใจพัฒนาฝีเท้าของเขา มันทำให้เขาโลดแล่นไปต่ออย่างไม่มีอะไรมาหยุดได้ วาเลนเซียมาซื้อตัวเขาไปร่วมทัพได้เพียง1ปี ก็ปล่อยยืมให้แก่อินเตอร์มิลานก่อนที่จะขายขาดให้กับยูเวนตุสในราคา 40 ล้านยูโรในเวลาเพียงไม่กี่ปี รู้ตัวอีกทีเขาก็ได้มาอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งกันโชเซเรอาซะแล้ว และมันไม่ใช่เพียงแค่สโมสรดังในลีกอิตาลีเท่านั้นที่ต้องการตัวเขา ความไม่หยุดพัฒนาของเจาคันเซโลมันไปเตะตามแมวมองของเรือใบสีฟ้าเข้าแล้ว และไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่ไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรที่ใหญ่กว่าเดิม คันเซโลอยู่กับยูเว่ได้เพียง1ปีก็ย้ายมายังถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมด้วยราคาค่าตัวถึง 65 ล้านยูโรและอย่างที่รู้กันว่าในตอนนี้เขาเป็นตัวหลักที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นขาดไม่ได้ ในวันนี้ที่เขาเข้มแข็งพอเจาคันเซโลจึงได้เล่าถึงเบื้องหลังของความสำเร็จนี้ว่า ตอนที่แม่ของเขาเสียชีวิตนั้นเป็นเวลา 2 เดือนที่ยากลำบากมาก แม่คอยรับส่งผมทุกวันที่สนามซ้อม เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ไม่มีใครมารอรับผมอีกแล้ว ผมตรงดิ่งถึงบ้านและร้องไห้ที่เตียงของแม่ สำหรับคุณแม่ของผม เธอคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมทำเป้าหมายได้สำเร็จ เธอทำให้ผมมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมันจะเป็นอย่างนั้นไปอีกตราบนานเท่านาน นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยให้สัมภาษณ์ผ่านแชมเปี้ยนเจอร์นัลว่า ผมและแม่ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน เธอเคยพูดกับผมในตอนที่เราไม่มีเงินติดบ้านเลย ผมบอกเธอไปว่า ผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีอนาคตที่ดี เธอจะได้ไม่ต้องทำงานอีก ทุกวันนี้แม้เธอจะอยู่ในที่ที่เธออยู่ ผมก็ยังทำทุกอย่างเพื่อให้เธอภูมิใจในตัวผม เจาคันเซโลกล่าว และนี่ก็คือเส้นทางของหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน ที่น้อยคนจะรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เราเชื่อว่าหากคุณแม่ของเขามองอยู่ คงภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้อยู่ไม่น้อย ที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่เก่ง และมีคนชื่นชมมากมายขนาดนี้ และวันนี้นะคะ พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ